ใต้ร่วมกับวัดบ้านชนประทานส่งเข้าประกวดค่ะ และหมายเลขสิบสี่นะคะนางสาวอารีรัตน์อันอาสาชุมชนละหานทรายชุมชนตลาดสดชุมชนวัดโพไซทองร่วมกับวัดโพไซทองและโรงเรียนแสนสุขส่งเข้าประกวดค่ะ
สำหรับผู้เข้ารอบสามท่านต่อไปนี้ก็จะได้ตอบคำถามเพื่อชิงความเป็นหนึ่ง ครองตำแหน่งนางนพมาศนะคะ สำหรับ ห้าท่านก็จะได้รับรางวัลท่านละ สองพัน บาทเป็นรางวัลมอบให้กับทั้งห้าท่านนะคะ ผู้ที่เข้ารอบสามท่านต่อไปนี้ ขอเรียนเชิญบนเวทีข้างๆกับพิธีกรนะคะเพื่อรอ หูฟังนะคะสองท่านแล้วก็ตอบคำถามจะลงไปตอบด้านล่างนะคะ ผู้เข้ารอบท่านแรก ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข หมายเลขอะไรดีคะเนี่ย สามท่านต่อไปนี้เรียกว่า รางวัลใหญ่ๆทั้งนั้นทั้งสามท่านนะคะ หมายเลขสิบสองนางสาวภัทรพรแก้วกลมค่ะ ด้านนี้เลยลูกด้านหลังบนเวทีเลยค่ะ เชิญข้างหลังเนี่ยค่ะ ผู้เข้ารอบท่านที่สอง ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข หมายเลขห้านางสาวธนัญญาทัพประโคนค่ะ ขอเชิญนะคะชุดสีม่วงค่ะยินดีด้วยค่ะ บนเวทีค่ะ ท่านสุดท้าย ท่านที่สามผู้เข้าประกวดหมายเลข เป็นเป็นที่ตกใจของพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงหน้าตั้งเลยนะคะพี่เลี้ยงลืมหายใจ หมายเลขสิบสามนางสาว ณัฐณภัทรธิดาแอนไทยสงฆ์ค่ะ ยินดีด้วยค่ะเชิญข้างบนค่ะ อีกห้าท่านรับรางวัลด้านหน้าเวทีถามเหมือนกันทั้งสามท่านนะเพราะฉะนั้น มาดูปฏิภาณไหวพริบครั้งนี้ใครตอบได้ดีครองตำแหน่งแน่นอนค่ะ เฉือนกันที่การตอบคำถามเนี่ยแหละค่ะ
ข้างหลังพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
คำถามนะคะ สมมุติว่าคุณมีสร้อยทองอยู่สองเส้น เส้นที่หนึ่งเป็นสมบัติที่พ่อกับแม่ให้มา และเส้นที่สองเป็นสิ่งที่แฟนของคุณหาได้จากหยาดเหงื่อแรงกายและการเก็บหอมรอมริบ หากให้คุณเลือกที่จะบริจาคสร้อยทอง เพื่ออุทิศส่วนกุศล คุณจะเลือกบริจาคสร้อยเส้นใด เพราะอะไร
ค่ะสำหรับน้องมิ้งนะคะ ถ้าให้น้องมิ้งเลือกบริจาคสร้อยทอง น้องมิ้งจะขอบริจาคสร้อยที่แฟนซื้อให้ค่ะ และจะเก็บสร้อยที่พ่อกับแม่ซื้อไว้ให้ สาเหตุที่เลือกเก็บสร้อยที่พ่อแม่ไว้ให้นะคะ เพราะพ่อกับแม่เป็นผู้ที่มีพระคุณมากที่สุดในชีวิตของน้องมิ้งค่ะ ถ้าไม่มีท่านทั้งสอง คงไม่มีน้องมิ้งในวันนี้ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปขอเชิญหมายเลขห้าตอบคำถามค่ะ นางสาวธนัญญาทัพประโคนขอเชิญค่ะ
ค่ะสำหรับน้องยานะคะ น้องยาจะเลือกสร้อยของที่แฟนนะคะ เพราะว่า ถึงจะเป็นมาจากความรัก ความเก็บหอมรอมริบของแฟน ถึงเราจะบริจาคให้แต่เราก็ทำด้วยใจ ไม่ว่าจะเป็นของแม่หรือของแฟน ก็เป็นสิ่งสำคัญ และเราก็ทำด้วยใจก็ไม่ไม่ได้หวังผลตอบแทนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ท่านสุดท้ายเชิญค่ะ หมายเลขสิบสามนางสาวณัฐณภัทรธิดา แอนไทยสงฆ์ค่ะ ตอบคำถาม
ค่ะ ดิฉันจะบริจาคสร้อยเส้นที่แฟนดิฉันให้นะคะ เพื่อที่จะเก็บสมบัติที่พ่อกับแม่ฉันให้ดิฉันให้มานะคะ เพื่อต่อรุ่นหลาน พ่อแม่อาจจะอยากให้เอาไว้ให้รุ่นรุ่นหลานสืบทอดต่อไปค่ะ
ค่ะ สามท่านตอบแล้วนะคะ ก็คงจะมีคำตอบในใจแต่ละท่านว่าจะให้ใครหนึ่ง สอง สามนะคะคงได้ราบรื่นรวดเร็วเรียบร้อยนะคะ เป็นปีที่ทำให้ทุกท่านมีความสุขและได้กลับไปนอนอย่างมีความสุขพร้อมสู้งานในวันพรุ่งนี้อีกครั้งนะคะ ไม่เลิกดึกนะคะ บนเวทีนี้ดีใจกันเป็นแถวได้กลับบ้านเร็ว <laughs> รวมทั้งท่านประธานตรงนั้นด้วยเช่นกันนะคะ สามสาวงามด้านหน้าเวทีนะคะ ก็จะมีผู้ที่ครองตำแหน่งชนะเลิศได้รับเงินสด เจ็ดพัน บาทพร้อมสายสะพาย รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้รับเงินสด ห้าพัน บาทพร้อมโล่รางวัล รองชนะเลิศอันดับสองได้เงินสด สี่พัน บาทพร้อมโล่รางวัล ผู้ชนะเลิศจะได้ทั้งโล่รางวัลสายสะพายและเงินสดนะคะ นางนพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของเทศบาลตำบลละหานทราย ผู้ครองตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับสอง ได้แก่ผู้เข้าประกวด หมายเลข หมายเลขห้าค่ะนางสาวธนัญญาทัพประโคนค่ะ ได้รับเงินสด สี่พัน บาทพร้อมโล่รางวัลค่ะ
ค่ะและในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนายสมใจสวายผล รองประธานสภาเทศบาลตำบลละหานทรายได้มอบรางวัลให้กับรองชนะเลิศอันดับสองค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
สายสะพายโล่รางวัลแล้วก็เงินสด เจ็ดพัน บาทนะคะ ลุงสมใจจะมอบโล่รางวัลพร้อมเงินสด สี่พัน บาทให้กับผู้เข้าประกวดหมายเลขห้านางสาวธนัญญาทัพประโคนนะคะ รองชนะเลิศอันดับสองค่ะ ประเพณี Loi Krathong ของเทศบาลตำบลละหานทราย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข หมายเลขอะไรคะผู้ชม หมายเลขสิบสองนางสาวภัทรพรแก้วกลมค่ะ ยินดีด้วยนะคะนั่นหมายความว่าหมายเลขสิบสามนางสาว ณัฐณภัทรธิดาแอนไทยสงฆ์ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ รับเงินสดห้าพัน
ค่ะและในโอกาส
บาทพร้อมโล่รางวัล
ค่ะในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญนายสุพัฒน์เฮงยศมากรองนายกเทศมนตรีตำบลละหานทรายได้มอบรางวัลให้กับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ
ขึ้นเวทีพร้อมท่านประธานเลยค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ จะได้ถ่ายภาพร่วมกันนะคะ ยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบสองภัทรพรแก้วกลมค่ะ ชุมชนโคกเก่าคุ้มฐานและโรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษกส่งเข้าประกวดค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ปีนี้รัชดาภิเษกครองชนะเลิศสองรายการนะคะ คือกระทงและนางนพมาศค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีในความสำเร็จครั้งนี้ด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่านถ่ายภาพกับท่าน ประธานค่ะ ประธาน วันนี้คือท่านนายอำเภอละหานทรายค่ะ ท่าน ชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่าน นายอำเภอละหานทรายท่านชัยวัฒน์ชัยเวช ธันวาคมนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะเจ็ดยี่สิบแปดใช่หรือเปล่ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดสองวันนะคะ เรียนเชิญค่ะ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดใช่ไหมคะ ลืมละ เวทีแคบไปนะคะเนี่ย ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะกับวัน Loi Krathong ปีนี้ของเทศบาลตำบลละหานทรายค่ะ